ไม่ต้องห่วงนะคะหนูไปส่งบ้านแน่นอนค่ะนับดาวยืนยันยังไงวันนี้เธอต้องเค้นเอาความจริงที่เพื่อนไม่ยอมติดต่อเลยตั้งหลายปีเจ้านงกวาดตามองแล้วก็ยักไหล่เด็กวัยนี้มันก็ต้องมีเที่ยวมีเพื่อนมีสังคมกันบ้างอีกอย่างนิรินก็เป็นเด็กดีไม่เคยเห็นทำเรื่องเสียหายและถึงจะทำมันก็ไม่เกี่ยวกับนางอยู่แล้วคนเราจะชั่วจะดีก็อยู่ที่ตัวของตัวเองนั้นแหละ เดี๋ยวรินกลับกันเพื่อนได้ค่ะเจ้ตามใจงั้นเจ้กลับก่อนนะเอานี้ค่าแรงวันนี้ขอบคุณค่ะถ้าบอกว่าไม่อายก็พูดได้ไม่เต็มปากแต่นิรินก็ยกมือไหว้เจ้านงแล้วรับเงินค่าแรงของคืนนี้นับดาวไม่ต้องถามก็พอเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร เธอจูงมือนิรินให้เดินตามที่ด้านหลังวงของเธอเดินทางด้วยรถตู้แรกทีเดียวก็รถเก๋งของเพื่อนนั้นแหละแต่พ่อของเธอเป็นห่วงไหนๆก็ห้ามไม่ได้ก็เลยส่งเสริมเสียเลยหารถตู้พร้อมคนขับที่ไว้ใจได้ให้นับดาวแนะนำเพื่อนๆในวงให้นิรินรู้จักแต่ละคนทักทายด้วยรอยยิ้ม คนนี้เองดาวพูดถึงบ่อยๆเพื่อนในวงยิ้มจริงใจ เมื่อไหร่ว่างมาลองร้องเพลงกับพวกเราดีไหมยันรินเธอเสียงดีกว่าฉันอีกอย่าเลิกร้องเพลงเลยนะเสียดายแย่ก็ไม่ได้อยากเลิกแต่มันเอาเบอร์มือถือเธอมาไลน์ด้วย Facebook ด้วยทุกช่องทางการติดต่อให้แล้วถึงจะยอมไปส่งบ้านนับดาวยืนเท้าเอวจ้องหน้าเพื่อนแต่คำพูดของเธอทำเอานิรินหัวเราะออกมานานแล้วที่ไม่ได้หัวเราะแบบนี้ ได้ นิรินพยักหน้ารับเอาเถอะมาถึงขนาดตั้งวงกันแบบนี้แม่ของนับดาวคงลืมเรื่องเก่าๆไปหมดแล้วนับดาวยิ้มอย่างพอใจแล้วพยักหน้าเรียกเพื่อนขึ้นรถตู้เพื่อไปส่งเพื่อนที่บ้านแล้วค่อยหาเวลานัดคุยกันอีกทีแต่มีชายหนุ่ม3คนเดินเข้ามาใกล้นับดาวจำได้เพราะหนึ่งในนั้นคือหนุ่มเนิร์ดที่มาขอเธอถ่ายรูปนั้นเอง อย่าเข้าใจผิดนะครับพวกเราแค่อยากมาขอบคุณน้องน้องคนนั้นแอนดริวชิงพูดก่อนที่อีกฝ่ายจะเอ่ยถามนิรินค่ะ นับดาวเป็นคนตอบก่อนหันไปถามเพื่อนเธอไปทำอะไรไว้เหรอเปล่า นิรินยักไหล่แค่บังเอิญผ่านไปเจอพอดี แต่ถ้ากระโดดถีบเมื่อกี้มันไม่ธรรมดาเลยนะครับแอนดริวยืนยันนอกจากในภาพยนตร์หรือซีรีส์แล้วเขาก็เพิ่งเคยเห็นผู้หญิงกระโดดถีบผู้ชายแบบนี้เป็นครั้งแรก เธอกระโดดถีบคนเหรอสมัยม.ปลายเธอก็เคยกระโดดถีบไอ้โรคจิตที่มาแตะอังฉันหัสวีได้ยินแล้วก็กลั้นหัวเราะผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจริงๆคือพวกเราอยากขอบคุณน้องนิรินนะครับแต่วันนี้คงดึกมากเกินไปเลยอยากจะขอเบอร์ติดต่อเผื่อนัดขอบคุณวันอื่นที่น้องนิรินสะดวกต้นหนพูดพลางขยับแว่นตาชิดใบหน้าเรื่องแค่นี้ไม่ต้องขอบคุณอะไรมากนักหรอกค่ะไม่ได้ครับ แอนดริวรีบพูดขึ้นแต่นึกได้ว่าอาจทำให้คนอื่นแปลกใจจึงเอาเพื่อนมาอ้าง คือมือถือเครื่องนั้นสำคัญกับเพื่อนผมมากถ้าไอ้พวกนั้นมันได้ไปต้องแย่แน่ๆเขาอยากขอบคุณก็ให้เขาขอบคุณเถอะจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายนับดาวเสนอแล้วจ้องตาหนุ่มเนิร์ดนี่เพื่อนสนิทฉันถ้าพวกคุณรังแกเพื่อนฉันหลักก็รับรองได้เลยว่าฉันจะใช้พลังโซเชียลไล่ล่าพวกคุณจนไม่ได้ผุดได้เกิดกันไปข้างหนึ่ง นิรินอ้าปากค้างไม่คิดว่านับดาวจะพูดถึงขนาดนี้แต่ต้นหนกลับชื่นชมนับดาวเข้าไปใหญ่ยิ่งมองหัวใจก็ยิ่งเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ต้องห่วงไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอน หัสวีอดยิ้มไม่ได้จริงๆยิ่งมองเขาก่อนยิ่งสนใจผู้หญิงที่ชื่อนิรินเข้าแล้วจริงๆหรือเขาควรจะจีบแบบจริงจังดีนะตอนที่7คุณปู่คุณย่าต่างตกตะลึงที่เห็นหลานชายคะนอเดียวใส่ชุดพนักงานโรงงานแม้แต่เพื่อนสนิทก็ยังประหลาดใจแต่เพราะต้นหนต้องกลับกรุงเทพจึงไม่สามารถอยู่ต่อได้แต่เขาสัญญากับเพื่อนว่าในวันหยุดครั้งหน้าจะมาเยี่ยมแน่นอนซึ่งเขาเองก็มีเป้าหมายเพื่อเจอใครคนหนึ่งเหมือนกัน ส่วนแอนดริวต้องกลับพร้อมต้นหนอยู่แล้วได้แต่คอยลุ้นว่าหัสวีจะจัดการปัญหายังไง รถยนต์ของหัสวีเป็นรถสปอร์ตคันหรูซึ่งไม่เหมาะจะเอาไปทำงานแน่ๆสุดท้ายเขาตัดสินใจยืมรถมอเตอร์ไซค์ของป้าแม่บ้านที่เอาไว้จ่ายตลาดมาใช้และเพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเป็นหลานของคุณปู่คุณย่าเจ้าของกิจการหัสวีจึงเดินทางไปที่โรงงานเองทางด้านอาเขยที่ระอาต้อนรับอยู่นั้นเห็นหลานชายเอาจริงเอาจังผิดกับที่คนเป็นพ่อฝากฝังก็รู้สึกผิดคาดแต่ก็หวังว่าหลานชายจะคิดได้และปรับปรุงตัวไม่ให้คนอื่นๆต้องเป็นกังวล เอาอย่างนี้วีลองทำงานในโรงงานเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยเราจะได้รู้ว่าแต่ละขั้นตอนมันเป็นยังไงเข้าใจการทำงานและเข้าใจพนักงานไปในตัวด้วย ครับผมหัสวีพยักหน้ารับ เดี๋ยวอาฝากหัวหน้าช่วยดูแลวีก็แล้วกันไม่เป็นไรครับอาให้ผมทำงานกับคนอื่นๆก็ได้ไม่อยากให้ใครมองว่าเป็นเด็กเส้นมากินแรงคนอื่น เอางั้นเหรอก็ดีนะถ้างั้นไปอาให้หัวหน้าแผนกไปส่งก็แล้วกันจะได้อธิบายว่าต้องทำอะไรบ้าง ครับอาหัสวีเดินออกมานอกห้องผู้จัดการก็พบหัวหน้าแผนกยืนรออยู่ก่อนแล้วหัวหน้าแผนกรู้ไม่ได้แสดงท่าทีพิเศษแต่อย่างใดทำให้หัสวีสบายใจไปเปราะหนึ่ง อยู่ลายการผลิตจะไหวไหม จู่ๆผู้จัดการก็พูดขึ้นหัสวีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้ารับเมื่อเห็นว่าหลานชายคนเดียวไม่เรื่องมากอย่างที่กังวลผู้จัดการก็พาไปในส่วนของผลิตลูกชิ้นอธิบายคร่าวๆและส่งหมวกให้เขาสวมต้องระวังเรื่องความสะอาดให้มากๆผู้จัดการบอกแล้วสายตาไปเห็นยายละเอียดเข้าพอดีจึงเรียกว่ายายละเอียดมาพอดีมาช่วยดูเด็กใหม่หน่อยสิ ได้จะคุณผู้จัดการยายละเอียดยิ้มกว้างแล้วกวักมือเรียกชายหนุ่มที่ทำหน้างงๆมาใกล้ๆเพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับหัสวีผงกศีรษะรับแล้วลอบมองไปทางผู้จัดการเห็นเพียงแผ่นหลังของอีกฝ่ายเดินจากไปแล้วเอาว่ามาถึงขั้นนี้แล้วสู้ตาย ไม่ต้องกลัวที่นี่อยู่เหมือนครอบครัวเจ้าของโรงงานก็ใจดียายละเอียดพูดขึ้นแล้วเดินนำไปด้านในเอาใส่หมวกให้เรียบร้อยจะให้ผมตกลงไปไม่ได้นะ ครับหัสวีรีบสวมหมวกทันทีคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับแค่50ก็เป็นยายแล้วยายละเอียดหัวเราะ ยายทำมาตั้งแต่โรงงานเปิดใหม่ๆเลยนะอ้อ หัสวีพยักหน้ารับแล้วทำตามที่ยายละเอียดสอนเหมือนจะง่ายแต่ก็ต้องอาศัยทักษะและความคุ้นเคยแสดงว่าเจ้าของโรงงานดูแลพนักงานดีสินะครับ ยายละเอียดพยักหน้ารับมีสวัสดิการมีข้าวเที่ยงให้ด้วยแต่เด็กวัยรุ่นเขาไม่อยากทำงานโรงงานกันแล้วที่มาทำนี่ก็เพราะหางานอื่นยังไม่ได้แค่หัสวีสำลักน้ำลายตัวเองขึ้นมาถึงจะไม่ได้พูดถึงเขาแต่ก็เหมือนโดนกระทบไปด้วยไม่ต้องคิดมากหรอกต่างคนก็ต่างมีทางให้เลือกเดินใครมีทางที่ดีกว่าก็ไปทางนั้นแหละ ยายละเอียดหัวเราะแล้วก็สอนว่าต้องทำอย่างไรบ้าง จะว่างานหนักก็ไม่เชิงงานเบาก็ไม่ใช่แต่ที่แน่ๆหัสวียืนขาแข็งจนแทบอยากร้องไห้เลยทีเดียวแต่พอผ่านไปหลายวันเขาก็เริ่มชินอาจเพราะรู้ตัวว่าตนเองไม่ได้จะทำงานที่นี่ไปจนตายคนอื่นๆก็ชวนคุยอย่างจริงใจหลายคนเข้าใจว่าเขาหางานทำไม่ได้จึงต้องมาทำงานที่นี่ไปพลางๆก่อน ทำให้เขาได้เห็นมุมมองที่เปลี่ยนไปจากที่ตนเคยเข้าใจหลังเลิกงานกลับถึงบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย จนกระทั่งแอนดริวโทรมาหยอกเพื่อนหัสวีจึงรู้ว่าผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเก่งว่านึกว่าร้องให้ขี้มูกโป่งไปแล้ว แอนดริวหัวเราะระหว่างคุยโทรศัพท์กันลงทุนจีบน้องเขาขนาดนี้เลยเหรอวะไม่เกี่ยวเลยหัสวีหัวเราะไม่ถือสาเพื่อนจะโทรไปนัดก็ยังไงอยู่รอไอ้ต้นหนมันว่างให้มันมาขอบคุณด้วยตัวเองจะได้สมเหตุสมผลหน่อย หัสวีไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเขาไม่ได้โทรนัดเจอนิรินแต่แอบไปดูเธอขายลูกชิ้นทอดและเป็นห่วงว่าเธอเลิกงานดึกจะมีเรื่องไม่ดีอีกเลยขับรถตามอยู่ห่างๆรอจนเธอเข้าบ้านแล้วจึงกลับเขาไม่เคยทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนยังแปลกใจตัวเองว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ไม่ต้องรอแล้วอาทิตย์นี้มันนัดน้องนิรินแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมเร็วแบบนี้ล่ะ ที่สำคัญทำไมเพิ่งบอกเขาด้วยก็ไอ้ต้นหนมันจีบน้องนับดาวน้องนักร้องวง Black Lady ไงแอนดริวก็อดหัวเราะไม่ได้ใครจะไปคิดว่าหนุ่มเนิร์ดอย่างต้นหนจะจีบสาวพังอย่างนับดาวแถมเดินหน้าจีบเร็วอีกด้วย นับดาวเป็นเพื่อนกับนิรินด้วยไงนับดาวจะไปเจอนิรินอาทิตย์นี้ก็เลยนัดเจอพร้อมกันแล้วกูก็ว่างเลยจะตามไปด้วย เออเดี๋ยวกูบอกป้าแม่บ้านให้เตรียมห้องนอนให้พวกมึงหัสวีเงยหน้าดูนาฬิกาทรงกลมที่ติดอยู่ด้านหนึ่งของจุดพักพนักงานแค่นี้ก่อนนะหมดเวลาพักแล้ว เออเดี๋ยวเจอกันหัสวีเก็บโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋ากางเกงแล้วสวมหมวกเพื่อกลับเข้าไปทำงานทว่าระหว่างที่จะเดินเข้าไปนั้นสายตามองเห็นร่างของยายละเอียดที่เดินเหมือนคนไม่มีแรงเขาก้าวเท้าเร็วๆเข้าไปหมายช่วยประคองก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ยายละเอียดกำลังจะล้มลง คุณยาย หัสวีประคองร่างอ่อนแรงได้ทันก่อนจะร่วงลงไปกองกับพื้นคุณยายครับยายละเอียดเป็นลมมาช่วยกันเร็วพามานั่งตรงนี้ก่อนใครมีญาติมาบ้าง เสียงผู้คนเอะอะโวยวายหัสวีแบกคุณยายขึ้นหลังแล้วแทบจะวิ่งไปที่ห้องพยาบาลไม่สนใจคำเรียกของคนอื่นที่ห้องพยาบาลมีพยาบาลประจำอยู่เมื่อหัสวีไปถึงและวางคุณยายลงบนเตียงพยาบาลประจำโรงงานก็เข้ามารับช่วงต่อทันที ความดันสูงมากเลยนั่งพักก่อนนะคุณยายมียากินประจำไหมคะ คุณพยาบาลถามหลังจากปฐมพยาบาลจนยายละเอียดได้สติดีแล้วไม่มีหรอกจ๊ะปกติโรงงานเราตรวจสุขภาพกันทุกปีนะคะถึงแม้จะดูแข็งแรงดีแต่น่าจะไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่บ้างนะ ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ